สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ บริเวณนี้กำลังก่อสร้างนะครับ พี่น้องจะเห็น ทางเดินอยู่ครับลงไปในแม่น้ำโขงนะครับ นะครับช่วงนี้กำลังก่อสร้างข้างบนยังบ่เสร็จนะครับ อ๋อนี่คือแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง นะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ข้ามแม่น้ำโขงไปก็จะเป็น นะครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ประมาณสักสองกิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้นะครับ ข้ามแม่น้ำโขงไปก็จะเป็น แขวงสะหวันนะเขตนะครับ เมืองไก่สอนพรหมวิหารนะครับ แขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ นี่ครับแม่น้ำโขงในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ถือว่าน้ำหลายนะครับ มองเห็นกว้างใหญ่นะครับ มื้อนี้มาโอกาสมีโอกาสมาจังหวัดมุกดาหารนะครับถ่ายธรรมชาติ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ลงไปด้านนี้ก็จะมองเห็น ภูมโนรมนะครับ วัดภูมโนรม นะครับ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นวัดภูมโนรมนะครับนี่เด้อ ชึบนี่ครับ นะครับเป็นจังหวัดมุกดาหารอยู่ครับนี่นี่ครับจังหวัดมุกดาหารด้านนี้นะครับ นะครับ นี่แม่น้ำโขงครับสิไหลลงไปพูดแล้วครับ ทาง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะครับเข้าประเทศกัมพูชานะครับไปออกประเทศเวียดนาม นะครับ มีรถแล่นอยู่ข้างล่างครับ รถสามารถแล่นได้บ่ครับข้างล่างนะครับ ข้ามแม่น้ำโขงไปก็จะเป็นเมืองไกสอนพรหมวิหารนะครับ แขวงสะหวันนะเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับของ สะหวันนะเขตนะครับใกล้ๆนะครับนี่นะครับ เอาบ่ได้ข้ามไปก็ซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เมืองไกสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตนะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาวนะครับ นะครับห่างกันประมาณจักสองกิโลแหละครับบริเวณนี้นะครับข้ามแม่น้ำโขงไป นะครับ นี่ครับ เมืองไก่สอนผู้มิหารนะครับนี่เด้อเอาแขวง สะหวันนะเขตนะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองแหละครับ นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่คือจังหวัดมุกดาหารครับด้านซ้ายมือฟังฟังนี่ครับ ด้านซ้ายมือ นะครับนี่นะครับกำลังก่อสร้างครับบริเวณที่ผมยืน เพราะฉะนั้นสิบ่มีผู้คนมาบันไดนะครับเรื่องกำลังก่อสร้าง นะครับเอาเบิ้งวิวธรรมชาตินะครับแบบสวยงาม นะครับเอาซูมมือไก่พี่น้องในเบิ้ง นะครับเอาซูมใกล้แล้วบัดนี้เอาเบิ้งไก่ๆออก จักน้อยครับบัดนี้ได้เบิ้งไก่ๆออกจักน้อยบัดนี้เอา นี่ครับเบิ้งมุมไก่ครับบัดนี้มุมไก่มุมไก่ นะครับมุมไก่นะครับเมื่อกี้นี่เบิ้งมุมไก่ครับบัดนี้เบิ้งมุมไก่เด้อบัดนี้ ชุบนี่นะครับ ประมาณจักสองกิโลเมตรข้ามแม่น้ำโขงไป นะครับ อ๋อนี่คือด้านทิศใต้นะครับด้วยแม่น้ำโขงไหลลงไปพุ่นแหละครับทาง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับจังหวัดอุบล นะครับแล้วก็เข้าไปประเทศกัมพูประเทศลาวนะครับแล้วก็เข้ากัมพูชา เอาลงไปพุ่นแหละครับประเทศเวียดนามออกทะเลนะครับที่ประเทศเวียดนามนี่คือแม่น้ำโขงนะครับ เอากระทายพี่น้องเบิ้งซ้ำนี่นะครับเมื่อนี้เด้อ เอา นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นคร ตะลอนทัวร์นะครับ นี่ครับเอา เบิ่งใกล้ๆอีกนึงนะครับก่อนที่จบ ชมมุมใกล้ๆนะครับ มุมใกล้ๆของเมืองไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ สวัสดีครับ